สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ลูกชายไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ไม่ไปโรงเรียนก็ทานข้าวเที่ยงกับคุณแม่ โอ้ดูกับข้าว สปาเกตตี พาสต้า พาสต้าหรือลูกพาสต้าชุดแต่นะ อือหือ Faccio domanda una cosa. ถามลูกชาย ถ้าคุณแม่จะมีแฟน ลูกชายจะหึงไหม <laughs> Sì, io c'è fidanzato, cosa pensi? Va bene o no? Va bene?
ครับ
เออ ขอบคุณครับ <laughs> ลูกชายบอกว่าโอเคถ้าคุณแม่มีแฟน <laughs> โอเคครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year Thailand Questo oggi nostro come festa Happy New Year เลยลูก
Happy New Year.
บ๊ายบาย สวัสดีครับเดี๋ยวลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวค่ะทานข้าวเที่ยง วันนี้ทานกับลูกชาย เพราะว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะเป็นเทศกาลของที่นี่ค่ะ เทศกาลกินไข่อะไรของเขาไข่ช็อกโกแลตอะไรนี่แหละค่ะสองคนแม่ลูกเมาะเมาะแม่แม่ชีวิตในต่างแดนนะคะ มาเด้อกินข้าวแกงเขียวหวาน ให้ดูค่ะ ดูภาพชัดหรือเปล่าเนาะแกงเขียวหวานที่นี่ไม่มีขายเหมือนบ้านเรานะคะ อยากทานอะไรก็ทำเองเนาะอยากทานอะไรก็ทำเอาเอง เมื่อกี้ลองถามลูกชาย อยู่กับลูกชาย ปีนี้ปีที่12แล้วนะคะ อยู่กันสองคนแม่ลูกก็เลยแกล้งถามแกเนาะเออถ้าแม่มีแฟน สมมติถ้าแม่มีแฟนเนี่ย ลูกจะพอใจไหมจะว่าอะไรไหมก็บอกก็ทำได้ไม่เป็นไรก็โอเค <laughs> กลัวเขาจะหวงกลัวเขาจะหวงแม่ อ่ะอยู่กันกับลูกชายสองคน12 ปีนี้แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้กลับเมืองไทย12 ปีแล้ว ก็อยู่กันสองคน ก็ไม่มีคนดูแลลูกค่ะ ไม่มีคนดูแลลูก อยากไปทำงานก็ แรกๆ ช่วงแรก ๆ ก็ที่เลิกกันกับแฟนนะคะ ก็เขาก็ยังเล็กอยู่เนาะยังเล็กอยู่ก็ไม่มีคนช่วยก็ เขาก็ช่วยบ้าง กลับมาลูกก็ไม่สบายทุกครั้งเลย เราก็ไม่ได้ว่าแกนะอย่างนั้นนี้ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากนะคะ เด็กจะไม่สบายทุกครั้งแล้วก็ จะเหมือนเด็ก เขาจะกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกชายตอนนั้นก็ ไม่ค่อยปล่อยไว้กับแก แต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎหมายเนาะศาลเขาพูดว่ายังไงเราก็ต้องทำตามเพื่อให้อยู่กับพ่อวันนั้นให้อยู่กับแม่วันนี้เสาร์อาทิตย์ไปอยู่กับพ่ออะไรเงี้ย ก็เคยไปหางานทำนะคะ แต่ทุกวันนี้ว่างงานนะคะ ว่างงาน ก็อาศัยเงินเดือนกับลูกเดือนแค่หนึ่งก็ตกน้ำไฟแล้วก็400 400อยู่ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสักหมื่น แต่ก็ไม่พอนะคะ แต่ดีที่ว่าแกมีบ้านหลังนี้ให้อยู่ ก็พอได้อยู่ห้องนอนห้องเดียวค่ะ ให้ลูกนอนส่วนตัวอาจจะนอนที่โซฟานะคะ นอนที่โซฟา นอนห้องโถงเราพูดง่ายๆ ถ้าเป็นบ้านเราก็ปูเสื่อนอนเนาะ ไปแล้วก็เคยไปทำงานนะคะ ไปสมัครงานแล้วก็ได้งาน สำหรับคนต่างชาตินะคะ ก็งานก็ไม่มีสวยหรูหรอกเนาะ งานเลี้ยงคนแก่ งานทำความสะอาดบ้าน งานทำกับข้าว งานบ้านนะคะ งานบ้าน แล้วก็ได้ทำงานทำความสะอาด พอจะไปลองทำวันหนึ่ง ก็ให้ลูกอยู่กับแก วัน แกก็โทรบอกลูกไม่สบาย ลูกชายไม่สบายก็เลยกลับมา พอกลับมาก็ ลูกเหมือน คน เหมือนเขาระแวงเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็เลือดจมูกออกด้วย มันก็เป็นอย่างนี้สองสามหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนเวลาเราออกไปไหนอะไรเงี้ยมันก็เลย หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าเออเราอยู่ดูแลลูกเราดีกว่า เงินมันน้อยก็จริง แต่เราอาศัยว่าเราไม่ได้เป็นคนกินคนเที่ยวไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าแต่เมื่อก่อนยอมรับนะว่าก็ดื่มเหล้านะ แบบเป็นชีวิตอะไรที่มันแย่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆมันแย่มากที่ต่างประเทศ เราไม่มีใครแล้วเราเจอปัญหา แล้วคนที่อยู่ใกล้เราก็ไม่มีคนปรึกษาไม่มีเราอยู่ตัวคนเดียว แล้วคนที่นี่ถ้ามีปัญหาคนต่างชาตินะคะ ให้เพื่อนๆทำใจไว้เลยว่า คุณไม่มีคนไทยคนไหนช่วยคุณได้ ก็ต้องอยู่ตามลำพังเนาะ โดนเขาแกล้งโดนอะไรก็ต้องยอม ทนทนเพื่อลูกยิ่งความเป็นแม่นี่ต้องทนมากๆเลย มีเพื่อนก็ชวน เธอไปทำงานนวดสิอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยลองไม่ใช่ว่านี่นะ ลองไปค่ะลอง แต่คิดว่ามันไม่เหมาะกับตัวเราเนาะ มันไม่เหมาะ มันไม่ใช่มันไม่เหมาะ มันไม่ใช่เรา พูดง่ายๆ มันไม่ใช่เรา แต่ยอมรับว่าได้เงินดีนะ ลองไปทำดู แต่เพื่อนก็เลยแนะนำงานมืดให้ด้วย งานมืดก็คือรับนอกหรอกแต่เราแบบห่วงลูกนะ ห่วงลูก อันนี้พูดจากใจนะคะ อันนี้ไม่มีกักเนาะ อดีตเมื่อก่อน มันทำไม่ได้คิดถึงลูกค่ะ แต่เขาว่าได้เงินดีมากๆนะ งานนวดได้เงินดีมากๆ ก็ไม่ทำค่ะ ทำได้วันสองวัน อันนี้แบบนวดสุจริตเนาะไม่ได้รับนอก เพื่อนก็บอกว่าหน้าตาเธอได้นะ อย่างนั้นอย่างนี้ มันคิดถึงลูกค่ะ คิดถึงลูก คิดถึงลูกตลอดเวลาเลย คิดถึงลูกไม่ทำไม่ได้ ทุกวันนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ 12 ปี ก็อยากจะมีใครสักคนนะ พูดถึงเรานะ เพราะเราก็เหงาเนาะ พูดถึงแล้วก็เวลาเรามีปัญหาเนี่ยค่ะ อยากจะคุยกับใครสักคน มันก็ไม่มี มันไม่มีกันเลย เลยลองคบคนประเทศบ้านเขา พอเราลองคบแล้ว ยิ่งเรามีปัญหานะคะ เขาไม่ได้เห็นใจเราหรอก เขาจะเห็นแก่ตัวเขา เหมือนเธอมาหาฉันที่บ้านสิ แล้วก็จะคิดแต่อย่างเดียวเนี่ย เราก็มันไม่ไหวอะ มันไม่ไหวเนาะ ถ้าคิดอย่างนี้ก็เราเอาแต่ลูกเราดีกว่า ก็เลยตัดสินใจอยู่แต่กับลูกเลยค่ะ เพราะเคยลองคบแล้ว มันไม่ไหวจริงๆ การมีแฟนเนาะ ยิ่งถ้าว่าเขาไม่รักลูกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอันตรายนะคะ อันนี้ขอเตือนคุณแม่นะ ที่ว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ไม่ว่าอยู่ต่างแดนหรือที่อยู่เมืองไทยนะคะ อันนี้ขอเตือนเลยนะ คุณพยายามรักลูกคุณมากๆเลยนะคะ อย่าพยายามเห็นคนอื่นดีกว่าลูกคุณนะ เจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อน แต่ก็ทนได้ ทนได้เพื่อลูกนะ ไม่พูด ไม่เอะปาก ไม่พูดให้ครอบครัวฟัง แต่ช่วงก็รู้สึกว่ามันดีๆขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าความจริงก็คือความจริง คือเราไม่ได้ทำอะไรอะ เราแค่ขอเลิก เขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่แกไปพูดในด้านไม่ดีของเราอะ ที่นี่เขาจะเชื่อฟังกัน ทั้งที่เราไม่ผิด ไม่ เขาสร้างเรื่องขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างเรื่องขึ้นมาได้ เราก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะ ใครจะมานี่กับเรา ฟังเรามันเป็นไปไม่ได้ มันยาก ก็เก็บสมุนไพรไป ก็แงกถึงฤดูเห็ดก็ไปเก็บเห็ด ถึงฤดูปลูกผักก็ปลูกผัก ทำอะไรไปที่มันอย่าเครียด ถึงฤดูไป นี่ใกล้จะถึงหน้าหน่อไม้แล้วนะคะเพื่อนๆ ไปเก็บหน่อไม้ หน่อไม้เหมือนบ้านเราเลย แต่ว่ามันกินไม่อร่อย แต่มันโปร่งนะ ข้างในมันโปร่ง แต่หน่อมันนี่สวยมาก มันไม่มีขนนะคะเพื่อนๆ มันไม่มีขน แต่มันกินแล้วมันออกจะเฝื่อนๆนิดนึง โอ้ ที่นี่มีช่วงนี้ฤดูร้อนเนี่ย มีของให้เก็บเยอะแยะเลย มีเขาเรียกอะไร หน่อไม้ฝรั่ง บนภูเขาใกล้ๆนี้ เดินไปใกล้ๆนี้ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง ผักติ้วบ้านเราก็มีนะ พันฝี สมุนไพรฟันสิงโต เรามาแกงแทนขี้เหล็กนี่ก็อู้อร่อย อร่อยมากๆนะคะ มันก็มีคล้ายบ้านเรา พอให้หายคิดถึงบ้าน บัตรประชาชนหมดอายุ 6 ปี เพิ่งได้ไปต่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ส่วนตัวอยู่ภาคเหนือใช่ไหมอยู่มิลาน ต้องไปต่อที่โรม ก็ได้มาแล้วก็ต่อพาสปอร์ตไทยก็หมด 6 ปีก็หมด ก็ไปต่อแล้วตอนนี้ก็โล่งใจแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ไปต่อพาสปอร์ตนะ ชายชนอยู่เหนือใช่ไหมคะไปแล้วเราไปใต้เนาะ4 ชั่วโมง แต่คุ้มมากๆเลยแล้วก็สถานทูตนะคะเขาให้คำแนะนำดีมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ พูดดีมากๆพูดเพราะ แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ แนะนำเราดีมากๆเลยค่ะ มาทำบัตรประชาชนเสร็จต่อพาสเสร็จ ระหว่างโรมกับที่เราไปที่ว่าโรมนะคะ มันจะมีที่เที่ยวเยอะแยะที่ดังๆ ที่เป็นน้ำพุที่ว่า อธิษฐานแล้วก็หยอดเงิน แล้วก็โรมสมัยเก่า มี เองเจโร สวยมากๆเลยค่ะ ก็คุ้มมาก ก็เดินทางไปกลับก็ไป4 ชั่วโมงกลับ4 ชั่วโมงแต่มันก็คุ้มเหนื่อยแต่คุ้มค่ะ แต่ว่ามันก็ สรุปแล้วคนหนึ่งก็เดินทางไปกลับก็รวมค่ารถอะไรแล้วก็ เกือบ200 ยูโรอยู่นะคะ ตีซะว่า200เนาะค่ากินค่าอยู่เราด้วย ไปไม่รู้เรื่องอีกก็ต้องจ้างเขาไปอีกนะคะ ต้องจ้างเขาไปอีก ตกเยอะเหมือนกันยิ่งเราไม่มีงานทำเนาะ ก็ชีวิตในต่างแดนนะคะพูดถึงเนาะมันลำบากนะถ้าใครอยู่ต่างแดนแล้วก็รู้นะคะว่า เราจะเจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสมาก แล้วยิ่งเวลาเรามีปัญหานี่ใครช่วยอะไรเราไม่ได้ ก็ต้องช่วยตัวเองที่แน่ๆก็ต้องเข้มแข็งนะคะ ส่วนตัวได้กำลังใจจากอะไรรู้ไหมคะหนึ่งจากตัวเราสองเรามองลูก เรามองลูก เรามองลูกให้เป็นกำลังใจมองตัวเองให้เป็นกำลังใจสามสำคัญที่ดีมากๆเลย คือ เป็นคนชอบสวดมนต์ มันจะดึงสติของเรานะคะ อันนี้มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับสายชนนะ เป็นคนที่ชอบสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิมากมากมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกมัน เหมือนเห็นอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ พูดไปมันเป็นสิ่งที่แปลกมากๆเลยค่ะเพื่อนแต่ อยากจะแนะนำว่าการสวดมนต์เป็นการที่ ทำให้เรามีความสุขพอเรามีความสุขในเรื่องสติและเรื่องสติของเราด้วย เวลาที่เราเจอปัญหามากๆ ยิ่งเราอยู่ต่างแดนอย่างเงี้ย สติของเราสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆแล้วเมื่อก่อนรู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยมันเครียดมันจะเป็นเครียด เหมือนโรคเครียดเลยค่ะ คิดมากไม่มีใครครอบครัวก็ช่วยเราอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็อยากจะให้เงินเขานะ แต่ช่วงนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทมันก็ กับลูกก็ไม่พอแล้วเสื้อผ้าไหนค่ากินค่าอยู่ไหนเวลาจะไม่สบายต้องซื้อยา ไม่พอ <laughs> ไม่พอไม่ได้ส่งเงินกลับบ้านคิดว่าตอนนั้นจะเป็น7 ปี 7-8 ปีนะคะ ก็สวดมนต์รู้สึกว่าได้กำลังใจดีมากๆ สวดมนต์โดยที่ไม่มีพระนะคะสวดมนต์ที่ใจ ข้างห้องนอนข้างนอนเนี่ยจะมี เหมือนที่พอเหลือเหลือจากที่นิดนึงที่ตั้งเตียงใช่ไหมแล้วก็แบบรูปปู่ย่าพญานาคอะไรเงี้ยที่เรามีนะ หรือเราก็เลยตั้งจิตเอาไหว้พระทุกวันก็กลับกลับตรงนั้นแหละค่ะหมอนมากลับทั้งนั้นไม่มีพระ เพื่อนๆเชื่อไหมคะปาฏิหาริย์มีจริงนะ อยู่มาวันหนึ่งมีพระมาจากเมืองไทย มาโปรดคนไทย ไม่รู้เป็นมายังไง ก็เลยไปทำบุญกับเขา ก็ไม่ได้มีเงินไปนะคะ ก็บอกว่าพระอาจารย์คะไม่ได้มีเงินมีอะไรนะ แค่ทำกับข้าวมาอะไรเงี้ย ท่านบอกไม่เป็นไร แล้วก็เลยไปว่าท่านพระอาจารย์มาเมืองไทยอีกไหมคะ ถ้ามาอีก ถ้าพระอาจารย์มีพระอะไรก็ <laughs> ติดองค์มาด้วยได้ไหมคะเพราะพอดีมีพี่คนไทยคนหนึ่งเขาถวายพระ ให้พระอาจารย์จะเอากลับเมืองไทย พระอาจารย์ก็เลยบอกนี่ไงนี่ไงพระเขาเลือกเจ้าของเขาเลือกเธออะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะว่าพระอาจารย์ นำพระองค์นั้นแหละค่ะจากที่มีโยมคนหนึ่งถวายนะคะ แล้วก็ท่านก็อุ้มมาส่งที่นี่นะคะแล้วก็ไปตั้งตรงที่ว่าสายชนกราบพระทุกวันทั้งที่ไม่มีพระ อยู่มาวันหนึ่งก็มีพระ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ พระ พระพุทธชินราชที่มาโปรดสายชน เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยค่ะเพื่อนๆมหัศจรรย์จริงๆ ก็ยอมรับว่ากราบพระไหว้พระทั้งๆที่ไม่มีพระอยู่ตรงนี้นะคะ มีหมอนแล้วก็มีหนังสือไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน สายชนก็เคยไปบวชชีพราหมณ์แต่ไม่ได้โกนหัวนะคะ ที่วัดหลวงพ่ออัมพวัน ตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ได้เจอท่านด้วย แล้วก็ได้เจอท่านเมียนายกมันหลายปีแล้วล่ะค่ะ ตั้งเป็น 20 ปีแล้วนะคะ แล้วท่านก็บอกว่าท่านมองตาสายชนตอนนั้นก็ท่านก็บอกว่าให้สวดมนต์นะ ถ้าสวดมนต์ได้ เราจะป้องกันภัยได้ทุกอย่าง แล้วก็พยายามให้สวดอิติปิโส108 808จบ จะช่วยลูกได้ ท่านว่าอย่างนี้นะคะ จะช่วยลูกของเราช่วยตัวเราด้วยอะไรเงี้ยหนึ่งคือเราได้ความสบายใจสองเราได้สติถ้าเราทำทุกวันนะคะ ก็ยอมรับว่า พระพุทธองค์ท่านมาโปรดจริง ๆ เลยค่ะ คือแบบขอให้เราเป็นคนดีนะคะ เป็นคนดีตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน ไม่รับรองว่าคนความดีของเรานะคะ จะปกป้องเราได้จากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายนะคะ ก็สายชลก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดนและก็อยู่ทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนละมันเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้นะคะ ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆให้กับชาวโลก ไม่ว่าจะยังไงขอให้เราตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีอยู่ที่ใจของเรา จิตของเรา ทำจิตของเราให้ดี อาหารกายเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่วันคลอด <laughs> ตั้งแต่วันออกจากช่องคลอดของคุณแม่นะคะ เราก็หาความสุขให้มันหานั่นหานี่ แต่ความสุขทางจิตพยายามหาให้ความสุขทางจิตนะคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่า เรามีสติข้างไหนที่เรา สายชลทุกวันนี้ก็นอนฟังธรรมะทุกวันนะคะ ฟังธรรมะยันเช้าทุกวันก็มีเวลาบ้างก็ฟังธรรมะ ส่วนมากก็จะฟังของสายปฏิบัตินะคะ เพราะว่าสายชลเป็นสายปฏิบัติชอบปฏิบัติ แล้วก็ปีนี้ถ้ามีโอกาสก็จะกลับเมืองไทย แล้วก็จะไปโกนหัวบวชชีนะคะ ไม่ได้บนบานศาลกล่าวสิ่งใดนะคะ แต่บวชเพื่อจะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่และเป็นสิ่งที่ตัวเองตั้งใจว่าอยากจะทำด้วยค่ะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ขอให้มีกำลังใจขอให้สู้ๆสิ่งเลวร้ายใด ๆ ก็ขอให้พ้นผ่านไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ